สูตรที่มีโอกาสให้ดีที่สุดและก็เลขน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นสูตรพิเศษใช่ไหมเออสูตรวายุที่บอกว่าเห็นไหมครับเขาถูกกันมาหกงวดเสร็จแล้วปุ๊บเขาหยุดเดินไปงวดงวดที่แล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางการเล่นหวยลาวงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกหก นะครับด้วยแอปพลิเคชัน SharkFin โดยปรมาจารย์หนึ่งเดียวเจ้าเดิมนะครับอ่าสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่ยังไม่ทราบว่า SharkFin คืออะไรนะครับ ก็คือ SharkFin เป็นแอปพลิเคชันสูตรหวยนะครับ ก็จะมีสูตรให้เลือกถึง เก้า สูตรด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็แสดงผลในรูปแบบของกราฟทำให้คุณเนี่ยสามารถดูได้เลยว่าคุณอยากจะใช้สูตรไหนแล้วมัน work ไม่ work นะครับหวยรัฐบาลนี้ใช้ฟรี แล้วก็มีแพ็กเกจต่างๆให้เลือกมากมายนะครับ มีหวยลาว หวยหุ้นนะครับ หวยฮานอยต่างๆเนี่ยก็คุณสามารถเปิดดูได้ คุณสามารถดูกราฟได้นะครับว่าควรจะเล่น สาม ตัวบนเนี่ยควรจะเล่นสูตรอะไรนะครับสองตัวบนควรจะเล่นสูตรอะไร สอง ตัวล่างควรจะเล่นสูตรอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าคุณชอบสูตรไหนอยากใช้สูตรไหนนะครับ ก็กดดูสูตรอย่างเงี้ยครับได้เลยนะ มันก็จะมีเป็นตัวเลขบอกแล้ว Copy ไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ประวัติการถูกรางวัลนะ ประวัติการถูกรางวัลก็คือเนี่ยอย่างงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ววันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ แปด กันยาเนาะแล้วก็มีสูตรโบราณนะครับที่ สาม ตัวตรงนะครับเข้าแล้วก็ สอง ตัวบนเข้า แล้วก็สูตรเมคาสูตรแสงอาทิตย์ก็ประปรายครับ อาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ให้นะครับในทุกๆงวดนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีนิเคอิอะไรต่างๆเห็นไหมครับฮานงฮานอยอะไรเงี้ยเมื่อวานนี้ก็เข้ากันเป็นแผงเลยนะครับเข้านี่หมายความว่าถูกตรงนะครับไม่ได้ว่าเฉี่ยวตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะย้อนกลับไปนะงวดวันที่หกนะครับก็ก็ถูกนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับสูตรพิเศษอีกเหมือนเดิมแล้วก็สูตรวายุนะเจ้าเก่านะครับงวดที่แล้วนี่สูตรวายุเขาไม่เข้านะครับหยุดเดินไปหนึ่งงวดนะแล้วก็มีอะไรครับเห็นไหมฮะวายุเมคานี่ก็ก็เข้าหมดครับนะเข้าเรื่อยๆนะถูกเรื่อยๆหวยรัฐบาลไทยออมสินก็ถูกเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เนี่ยครับดูไปเรื่อยๆครับถอยหลังกลับไปเนี่ยก็จะพบว่าโอเค SharkFin เนี่ยจะเป็นสูตรที่ยังไงก็ถูกทุกงวดนะฮะเพียงแต่ว่าจะถูกมากถูกน้อยถูกด้วยสูตรอะไรเราก็จะมาวิเคราะห์กันนั่นเองเห็นไหมครับเนี่ยย้อนกลับไปนะฮะทุกสัปดาห์นะครับเราก็จะมีคลิปวิเคราะห์อย่างนี้นะครับติดตามกันได้โอเคสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีแพ็กเกจนะครับอยากใช้หวยลาวก็ใช้แพ็กเกจ สี่สิบเก้า บาท Beginner ก่อนได้นะครับจะมีหวยลาวอยู่ในนั้นนะแล้วก็ถ้าอยากเป็น Super วี ไอ พี ก็เล่นได้ทุกหวยเลยนะครับพวกฮานงฮานอยอะไรพวกนี้เล่นหมดเลยก็ลองใช้ ห้า วันก่อนก็ได้แล้วค่อยไป สิบ วันแล้วค่อยไป สามสิบ วันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานได้ทุกตลาดเลยแล้วก็ถ้าเกิด Super วี ไอ พี เนี่ยจะมีฟังก์ชันสูตรผสมด้วยก็คือเอาสูตร แม่นๆแต่ละสูตรเนี่ยบางที รักพี่เสียดายน้องนะครับ ก็เอามารวมกัน แล้วก็มันจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ อยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะ โอเค ทีนี้เราไปดูสูตรหวยลาวกันว่างวดนี้เนี่ยเราควรจะเล่นอะไรนะครับ ไปดูพร้อมกันนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะสอนให้พวกเราเนี่ยวิเคราะห์เองเป็นด้วยนะครับ เวลาไปใช้เองจะได้เอ่อไม่ต้องถามใครนะฮะ หรือว่าถ้าถามเราก็อาจจะถามเพื่อความมั่นใจเฉยๆนะครับ โอเคครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมานะฮะ ใครที่ติดตาม SharkFin อยู่เนี่ยอาจารย์จะพูดเสมอว่าสูตรพิเศษเนี่ยเขาเดินกับหวยลาวแหละ แต่ช่วงนี้เขาหายไปนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ย ดูกราฟนะครับ ไอ้สีเขียวๆนี่คือมันชนะนะฮะ ก็คือถูกรางวัลเนี่ยสามตัวบนเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยเดินดีมากเลย ตอนนี้มันเงียบๆไปนะครับ ก็คือสูตรหยุดเดินนะครับ ทีนี้สูตรที่มันกลับมาเริ่มเดินนะครับ ก็คือสูตรโบราณ สูตรโบราณเนี่ยกลับมาเริ่มเดินดีก็คือ งวดที่แล้วนี่ก็เดินอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ งวดวันที่แปดเห็นไหมเนี่ยงวดวันที่แปด ชนะไปนะครับสามตัวตรง เนี่ยที่อาจารย์ให้ดูตรงนี้ก็คือศูนย์ สาม สี่เนี่ยเห็นไหมครับสามตัวบนพอศูนย์ สาม สี่ สามตัวบนมันถูกสองตัวบนมันก็ถูกไปด้วยเห็นไหมครับนะ ทีนี้เนี่ยสูตรอื่นเนี่ยนะครับอ่าสามตัวบนเนี่ยถ้าเป็น ในงวดวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะอาจารย์ก็มองว่าสูตรโบราณเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเล่นนะเพราะว่ามันค่อนข้างมีความเสี่ยงต่อมาครับสูตรอะไรอีกเอ่อสามตัวบนเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่พร้อมที่จะให้คุณไปตามจากที่สูตรไหนนะเพราะว่าสูตรโบราณเนี่ยมันก็เป็นสูตรที่เดินดีสุดในช่วงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราไปที่สองตัวบนกันเลยนะครับ สองตัวบนเนี่ย เอ่อตอนนี้นะครับสูตรพิเศษเนี่ย อาจารย์คิดว่า น่าจะตามได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีแววที่จะกลับมาเดินนะครับเพราะว่ามันมันเริ่มเห็นไหมครับงวดก่อนหน้านี้เข้ามาแล้วเห็นไหมครับ หลังจากที่แวบหายไประยะหนึ่งนะครับตามไอ้สามตัวบนนั้นเมื่อกี้ทีนี้สูตรโบราณเนี่ย ก็ตามได้เช่นเดียวกันนะครับ สูตรโบราณก็ตามได้ฉะนั้นเนี่ย สูตรโบราณเนี่ยก็มีโอกาสนะครับสำหรับงวดนี้สองตัวบนเช่นเดียวกันสองตัวบนเริ่มมีโอกาสเล่นเยอะแล้วนะฮะก่อนหน้านี้สามตัวสองตัวบนเนี่ยนะครับจะเล่นยากมากไม่ค่อยจะถูกนะครับตอนหลังเนี่ยเริ่มมีสูตรที่ work work เยอะขึ้นเนี่ยอย่างสูตรดวงดาวนี่ยังไม่กลับมาเดินเห็นไหม สูตรดวงดาวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เดินดีนะครับตอนนี้แบบเขาเงียบๆไปไม่กลับมาเดินนะครับทีนี้สูตรเมคาแวบมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่เป็นสถิติอยู่ดีว่ามันอาจจะฟลุกขึ้นมานะครับสูตรวายุนะสูตรวายุเนี่ยก็คล้ายๆกับสูตรนี้คล้ายๆกับสูตรพิเศษ ตามได้นะครับตามได้ถ้าใครเชื่อมั่นในสูตรวายุเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปสูตรวายุโดยเฉพาะขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะแบบใครที่ยังไม่รู้จักนะสูตรวายุเนี่ยเขาเป็นสูตรที่เดินดีมากลองดูดิคุณจะค่อนข้างเห็นชัดเจนเลยว่า สูตรวายุเนี่ยเห็นไหมครับ ซัดเข้าไปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างอันนี้เมื่อวานนี้เองนะวันที่แปดเออเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับวันที่แปดนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ฮานอยใช่ไหมอ่าวายุก็สองบนสองล่างเห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าคุณติดตาม SharkFin ในฟีดอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะพบว่าสูตรที่มันมันเดินเดินหนักๆอยู่เนี่ยวายุก็จะมีแทรกๆอยู่ในทุกๆอนูเลยนะครับเพราะบางวันเขาก็ถูกสองตัวสามตัวบนหมดเลยอะไรเงี้ยนะเห็นไหมครับจะมีสูตรที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเป็นสูตรวายุซะส่วนใหญ่นะครับแต่อันนี้เนี่ยอ่าโอเควีฮานอย วี ไอ พี อันนี้เป็นสูตรพิเศษเนาะ อ่าแล้วก็โบราณเนี่ยวนๆอยู่ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยจะจับสูตรไหนวันไหนอันนี้เราก็ต้องมาดูแล้วก็ดูว่าในหวยนั้นๆเนี่ยสูตรไหนมันเดินเดินแบบเห็นชัดเจนอ่ะอันอันไหนที่มันยังเดินไม่ค่อยดีเราก็อย่าไปใช้นะครับโอเคก็ประมาณสามสูตรนะฮะ สำหรับสองตัวบนเนี่ยทีนี้สองตัวล่างสองตัวล่างเนี่ยเขาถูกบ่อยสองตัวล่างนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าสูตรที่เดินมีเยอะแล้วก็ความถี่ในการถูกเขาค่อนข้างสูงนะครับสูตรที่ใช้ได้มีอะไรบ้างครับมีสูตรพิเศษโบราณนะสูตรพิเศษแล้วก็โบราณใช้ได้ไหมมีโอกาสนะเพราะว่าเนี่ยโบราณเขา เว้นมาสี่งวดนะครับปกติเขาจะเว้นประมาณสาม สี่ ห้างวด แต่ถ้าแต่ถ้าให้เลือกสูตรที่มีโอกาสให้ดีที่สุดและก็เลขน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นสูตรพิเศษใช่ไหม อ่าสูตรพิเศษ นะครับอันนี้สองสูตรแล้วนะ สูตรอื่นก็อาจจะเอาไปปนได้ครับ ถ้าคุณอยากเล่นนะแต่คุณต้องเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี นะ สูตรแสงอาทิตย์นี่แบบมาไงก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ ไม่ได้เดินแบบเป็นจริงเป็นจังมากนะครับสูตรวายุที่บอกว่าเห็นไหมครับเขาถูกกันมาหกงวดเสร็จแล้วปุ๊บเขาหยุดเดินไปงวดที่แล้ว ฉะนั้นงวดวันที่สิบเอ็ดนี้ก็ตามได้เช่นเดียวกัน นะฮะตัวเล่นเยอะมากเลย ใครที่ตามหวยลาวอยู่เนี่ยแล้วก็เพิ่งมารู้จัก SharkFin นะสองตัวล่างเนี่ยสูตรพิเศษสูตรโบราณคุณก็ เลือกใช้ดูหรือก็วายุนะครับวนๆอยู่แค่นี้ครับเพราะมันเดินเยอะมากเลยแต่ถ้าให้คะแนนนะสูตรวายุนี่ก็น่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสูตรพิเศษเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสูตรโบราณในสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะ อ่างั้นสองตัวบนอาจารย์เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าไง เปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์มองว่าอาจารย์เชียร์สูตรไหนมากกว่ากันใช่ไหมอาจารย์เชียร์สูตรโบราณ ถ้าสองตัวบนนะเชียร์สูตรโบราณแล้วก็ ไล่ลงมาก็จะเป็นสูตรพิเศษเพราะว่าสูตรพิเศษใช้ทุนน้อยแล้วก็สูตรวายุใช้ทุนเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าก็เลยให้เป็นอันดับที่สามนะก็คือสูตรโบราณเนี่ยอาจจะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พิเศษอาจจะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ วายุอาจจะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันอย่างนี้นะครับเพราะว่าด้วยความแข็งแกร่งของของเขาเวลาเขาแบบเขาเดินดีอยู่ในทุกหวยนะครับส่วนสามตัวบนก็ยังไม่แนะนำให้เล่นนะครับอ่ะแล้วเรามาลองดูกันครับว่าผลมันจะเป็นยังไงนะฮะใน Open Chat เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของว่า เราอะไปพูดคุยกันเรื่องหวยถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยพอคุยกันเรื่องหวยเนี่ยเขาก็เป็นนโยบายเป็นกฎของเขานะว่าเอ้ยไม่ให้ ไม่ให้คุยกันเรื่องหวยเนื่องจากเขามีโฆษณา อาจารย์ก็เลยทำสำรวจไปนะครับ ว่าอาจารย์เนี่ยจะสร้างห้องแชทขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่พวกเราใช้คุยกันเรื่องหวยนะฮะโดยที่ไม่ต้องโดนเซ็นซ่งเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้นะไม่โดนลบไม่ปลิวง่ายๆเนี่ยให้เป็นพื้นที่สนุกสนานในการที่จะพูดคุยเรื่องของหวยเลยนะฮะแต่ก็อาจจะไม่ให้คุยกันเรื่องคำหยงคำหยาบอะไรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ให้มีเรื่องของการพนันหรือทำลิงก์การพนันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง อาจารย์ก็เลยไปทำสำรวจมานะครับนะอันนี้ใน YouTube นะในสำรวจในแชทเนี่ยโพลเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกฉันท์นะครับว่าเห็นด้วยอยากใช้มากนะครับอ่าอันนี้ให้ดูใน YouTube แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับก็เห็นด้วยอยากใช้มากเนี่ย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเอกฉันท์เช่นเดียวกันครับยุ่งยากใช้ไลน์ดีอยู่แล้วนะก็มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เฉยๆส่วนใหญ่ใช้แอปนะไม่ได้ไม่ค่อยได้แชทอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มคนที่แกร่งนะ <laughs> สามารถที่จะวิเคราะห์จากตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ซื้อของเขาได้เลยนะเขาก็อาจจะไม่ค่อยจะได้คุยสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับคนที่ชอบแบ่งปันความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็อาจจะชอบเรื่องของการแชทมากกว่านะครับ เอ่อทีนี้เนี่ยนอกจากแชทเนี่ยนะครับที่เราคุยกันเรื่องหวยแล้วเนี่ยนะมันยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะในด้านการแชทเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าเท่าไลน์สักเท่าไหร่หรอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อาจจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งข้อความได้ส่งภาพได้อะไรอย่างนี้นะครับส่งคลิปวิดีโอได้แต่ว่า ฟีเจอร์ที่อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับก็คือมันจะเจาะจงไปเรื่องของหวยเลยนะเช่นแบบการโพสต์เลขอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะทำให้เราเราแบบ support คนเล่นหวยมากขึ้นนะนะก็เดี๋ยวอาจารย์อาจจะเชื้อเชิญนะครับคนที่เก่งๆหรือก็ มีความสามารถทางด้านหวยเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันเขาเรียกว่าเป็นการ discuss กันว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้แบบนี้ดีไหมคุณคิดว่ามันน่าสนใจไหมนะฮะก็อาจจะเชื้อเชิญกันเข้ามานะครับสำหรับสมาชิกที่เก่งๆนะครับอาจารย์กำลังพัฒนาอยู่นะฮะอาจจะใช้เวลาสักน่าจะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเร่งๆ <laughs> อาจารย์ก็ต้องทำคลิปด้วยนะโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง SharkFin และก็อาจารย์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ